นี่นะครับล้าง นี่นะครับกะเพราของผม มันก็โตแล้วนะครับ แต่พริกขี้หนูยังไม่ออกเม็ดเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะเด็ดกะเพราเลยนะครับ
ไปทำอะไร
เอาไปทำผัดกะเพราครับ
เออ
หรือว่าทำผัดอะไรนะนี่
ครับเด็ดเลยลูกอื่ม
นี ต้นสูงๆก็เด็ดไปเลย
อืม มันจะได้แตกใหม่ไหม
ครับ อุ้ย
หักลูกหัก
เอ้ยรากหลุดเลยอะ
อ๋อน้องทำเด็ดยังไงล่ะอ่ะหักมาครึ่งนึงลูก มันตื้นนะ อีกด้านหนึ่งจับจับไว้อ่ะนี่ด้วยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมฝังราก
จับ
เราได้มาสอง อันแล้วนี่
อืมเออจับอย่างนั้นนะลูกตัดเลย อ่า
นี่ ตัดประมาณนี้นะครับ
หอมเนาะ
อืมหอมครับ
หอมมาต้นนู้นนะลูกต้นนู้นยัง ต้นนี้อ่ะนี่พอแล้วเหรอ ต้นนี้อะลูก
ต้นนี้ก็เดี๋ยว
น้องแปลง
ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพรานะครับผม ก็คือเมนูหลักของเราวันนี้ก็คือ ใบกระเพรา ที่ผมปลูกแล้วก็ เด็ดเองมาจากหน้าบ้านเลยนะครับนี่ วัตถุดิบ พริกกระเทียมพริกเขียวพริกแดงก็ได้หมดนะครับแต่ผมใช้หลายสีเพื่อความสวยงามแล้วก็ใบกะเพรา ไก่ นะครับไก่น้ำตาลแล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันหอย แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบสำคัญก็คือ ใบกะเพรา ที่ผมปลูกไว้นะครับผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเด็ดผักหน้าบ้านตัวเองนะครับ ก็มาเดี๋ยวเริ่มทำกันเลย ผัดกะเพราไก่นะครับ ผัดกะเพราไก่ ไก่อะ นั่นแหละมีปืนคู่ใจ
อืม
ปืนเตาจุดแก๊สนะคะก็คือร้อนอันนี้ที่เห็นคือเหงื่อนะครับเดือนเมษาร้อนมากยังต้องมาผัดกะเพราอีกนะครับมาเดี๋ยวมาลงครัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด จุดแก๊สกัน นี่อุ้ยร้อน ก็ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันเลยนะครับ นี่ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึง พอน้ำมันร้อนเสร็จผมก็จะใส่ ไก่ลงไปผัดก่อนนะครับ เพื่อให้มันสุก รอน้ำมันร้อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนน้ำมันร้อนเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับ มาใส่ไก่กันเลย
เออผัดเลยใส่แล้วก็ผัดเลยครับ
น้ำมันจะกระเด็นหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่ผมก็
ล้างมา
ล้างมานะครับ เปียกน้ำหน่อย
ติดกระทะหรือเปล่าอืม
ติดกระทะอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผัดเรื่อยๆมันก็ไม่ติดแล้วครับ นี่ อุ้ยแค่ไก่ยังหอมเลยอะ
ใส่น้ำมันอีกหน่อย
เดี๋ยวเพิ่มน้ำมันนิดหน่อยนะครับ นะครับ
อืม
นี่ เดี๋ยวรอไก่สุกสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอไก่เริ่มได้แล้วผมก็จะใส่พริกกับกระเทียมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมก่อนนะครับ
ก็ปรุงรสเลยอืม
อุ้ยหอมนะครับ
อืม
ลงไปแล้ว เริ่มหอมเลย
เอาก่อน
เดี๋ยวผัดไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยปรุงรสนะครับ
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วน้ำปลานะครับน้ำปลา
ใส่เลยน้ำปลานิดนึงน้ำมันหอย อีกแล้ว
ก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
ใส่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวใส่ผงชูรสนะครับ ว้าวหอมมาก หอมมากเลยอะตอนนี้ ใส่ผงชูรสนะครับ นิดหน่อยนะครับ
อืม
นี่นะครับ ก็มีกะเพราลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร
เริ่มมีสีสัน
เริ่มมีสีสันสวยงาม อุ้ยผมจะจามนะครับ จุดนี้คือจุดที่ใครทำก็ต้องจาม ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยหอม ผมไม่เคยทำนะ
อ่ะพอละ อืม
เดี๋ยวผมจะใส่ใบกระเพราทีเด็ดของเรากะเพรา
ได้นะคะของเรา
หอม อุ้ย กลิ่นแรงมากครับ
เราจะผัดแบบน้ำพริกนะลูกนะ
ครับ
ได้ยัง
ผมไม่ได้จำใส่กระทะนะครับ
ไปแล้ว
จะอ้อมไหม้นิดหน่อยนะครับ ให้มันได้กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็แบบกลิ่นเตะจมูกเลยนะครับ แบบ สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ตักแล้วก็ ไปรับประทานนะครับ อืม ใบกะเพราเน้นๆนะครับ
เหมือนคั่วไก่เลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนเลย
ถ้าน้องไม่ทำไม่มีน้ำ
ใช่ ประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ เพราะว่าผมใช้พริกหลายสี นี่นะครับ อุ้ยเสร็จแล้วครับผม
นี่
หอมมากนะครับ นี่ น้ำขลุกขลิก กินแบบ อร่อยอร่อยนะครับ ใบกะเพราเน้นๆ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับประทานกับครอบครัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ